ากรวยอะ
ไปทิ้งเออ จะได้สบายสบายเหมือนเหมือนกันถ้ามีจนมีรวยเนี่ยคนจนแล้วก็เหนื่อยนะตัดฟืนเผาถ่านทุกวันทุกวัน
โธ
ไม่รวยเห่มือนเข้าสักทีน่ะ
อ้าวก็คนเรานะมันเลือกเกิดกันไม่ได้
ใช่
แต่ว่าเรานะก็เลือกที่จะใช้ชีวิตที่ดีได้
เออ
พ่อกับแม่เรานะเขาไม่ได้ทิ้งสมบัติเอาไว้ให้แต่ว่าเขาก็ทิ้งวิชาความรู้เอาไว้ให้พี่เนี่ยพี่นะเป็นหมอยานี่แถวยานบ้านนี้นี่นะขนาดหมอยาท่าฉลงยังสู้พี่ไม่ได้เลย
โอ้โห
ถูก
ถ้าพี่ไม่แน่จริงไม่เก่งจริงนะไม่ทำมาหากินเลี้ยงน้องจนโตมาถึงทุกวันนี้หรอก
แม่หมอยาคุยจังเลยดียังไงหมอยาแก
โอ้โหนี่มึงอย่าดูถูก
เก่งจัง ไหนคุยหน่อยอะ
ไง
เดี๋ยวจะคุยให้ฟังสักหน่อย
ว่ามา
นี่ เอ็งจำได้ไหมไอ้คนหลังบ้านน่ะเนี่ยที่มันอยู่ด้านขุนทดเนี่ยมันชื่อไอ้ทิด
ใครอะ
เออ
บิ๊กอะ
อ๋อ
ไอ้บิ๊ก
เออ
ด้านคุณทศอยู่คนที่นี่
โอ้ย
เออ
บ้านเขาเหรอ
โอ้ยบ้านเมียมัน
อ๋อ
ด้านคุณทศเนี่ย
ไอ้บิ๊กเนี่ยเมียเยอะมันมาได้กับอีกี่อยู่ด้านคุณทศ
เออ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋ออ๋อ
เออเออนั่นแหละ
เป็นไรอะ
อ๋อ
เมียเก่าที่เป็นลิเกไงเมียมันน่ะ
อ๋อสรุปชื่ออีกี้เหรออยู่ด่านขุนทด
อ้าวจิ๊บหาย
อยู่ด้านคุณทศ
ด้านคุณทศ
อีกี้ด้านคุณทศ
เฮ้ยถามจริงพี่
ดังคุณเชิด
พี่มึงพูดพูดไปจะออกเขมรแล้วนะ
ผสมผสม
สั้นข้างในสั้นข้างใน
เออ
เออ
เพิ่งรู้ความจริงว่าชื่ออีกี้
นี่
อีกี่
ได้ข่าวว่าตอนนี้บิ๊กนะมันเดินไม่ได้เลย
อ้าว เป็นอะไรเล่า
เออนั่นดิ
มันป่วยติดเตียงเมียคงจับได้อะตีก็เดินไม่ได้ไปเลย
โอ้เจ๊น้ำเพชรคงจับได้อะแน่
แล้วยังไงต่อ
นี่อีกี้เมียมันนะมาหาพี่
อ่ะ
โอ้โห
เออมาบอกพี่กระทินนี่ช่วยปรุงยาสูตรพิเศษดีๆตำรับยาดีๆไปให้พวกกินหน่อยสงสารผัว
อ่า
จะได้
เออ
นี่
หาย
ป่วยป่วยพูดพูดได้คำเดียว
พูดว่าอะไร
กี่
อืม
โอ้เรียกกี่
เออ
แสดงว่าเป็นนักนะเนี่ย
มันรักเมียมันมากก็เรียกกี่คำเดียวเลย
เออ
เออ
พี่ก็เลยนี่เปิดตำรับยาปรุงยาสูตรพิเศษไปให้บิ๊กมันกินเลย
เยอะนะ เออดีดี
ดี
บิ๊กกินได้สามวันเท่านั้นแหละ
เป็นไงบ้างอ่ะ
พูดได้สามคำ
โอ้โห
พี่รักกี่
กี่กี่กี่
เฮ้ยว่าให้เลิกให้บิ๊กแดกยาเถอะมันเรียกกี่กี่กี่
เออ
มันอาจจะ
ฉันว่าก็เรียกได้คำเดิมนั่นแหละ
มันไม่ได้เรียกเมียมันหรอก
เรียกอะไร
มันเรียกอาหารกลางวันมันกี่
อาหารจีนหรืออาหารไทย
อะไรวะ
อะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยสู้ข้าไม่ได้หรอก
เออ
ข้าแอบจำสูตรแกมา
นั่นแน่
ยังไง
เฮ้ย
แกรู้จักตะมอกไหมพ่อน้องเจนน่ะ
ตำ
ตะมอกผัวยายหญิงอ่ะ
อ๋อ
เออเออทำไมอ่ะ
เออ
ก็ตะมอกก็มาโคราชแอบไปเที่ยวกะลี
เอา
แกคงหิวก็เลยไปหาซื้อกินนั่นแหละ
มึงคิดอย่างนั้นเหรอ
เออที่เป็นห่อห่อใช่ไหม
ไอ้บ้าที่เจอมาไม่ได้ใส่ห่อ
ไม่ห่อเหรอกินที่นั่นเลยอะ
ไม่ พายห่อที่ไหนแล้วลำบากไตห่าเลยไม่ห่อ
เอาแล้วยังไงอ่ะ
ตะมอกเขาไปเที่ยวกลับมายายหญิงจับได้ตีมันไอ้บิ๊กเลย
โอ้โหแล้วเจ็บไหมนะเป็นไงอ่ะ
พูดไม่ได้เดินไม่ได้
โอ้โห
พูดทีก็ หญิง
โอ้แสดงว่านี่กระทบเส้นประสาทเนี่ย
เออเออ
เออมาข้อยากูกูให้กินไปไม่เกินสามชั่วโมง
เป็นไงอะ
คือพูดชัดเลยยิ่ง อะ
โอ้โห
เล่นน้ำลายเลย
เดี๋ยว จะหนักก็เก้านะ
เออ
โอ้สงสารกระหม่อม
จะรักษาเดี๋ยวจะฆ่า
หนักเลยสิ
เออ
ย่า
เขาเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
ย่า
อันนี้นี่วิกถิน
อะไร
ไอ้วิชาความรู้ที่พ่อ